สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชียร์มาสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับก็จบกันไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเราเนี่ยนะฮะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งแมนยูเราเนี่ยนะครับก็เป็นทีมเยือนในเกมวันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะลีดไปได้ด้วยผลสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็มันสุดๆเลยทั้งสองครึ่งนะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจครับเรื่องของการทำประตูนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดทัพในเกมวันนี้ก่อนนะครับซึ่งการจัดทัพในเกมวันนี้นะครับทางแมนยูหรือว่าลับลังนิกเนี่ยมีการจัดออกมาครับก็คือดาวิดเดคานะครับลินเดเลิฟยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็มีปอลป็อกบานะครับโรนัลโด ลินการ์ด บรูโน่ ลุคชอ ซานโช วันบิซาก้า แม็กโทมิเน่นะครับส่วนตัวสำรองเนี่ยก็จะมีดีเทนสันอเล็กเตริส เดียโกดัลโล วาราน เฟร็ด มาต้า มาติด อิลองกา แล้วก็มาคารัตฟอร์ดนะครับซึ่งประตูแรกในเกมวันนี้ครับก็เกิดขึ้นในนาทีที่สามสิบสี่ครับเป็นจังหวะที่ Manchester United ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากจังหวะลูกคอร์เนอร์ของแมนยูแล้วก็มีการครอสกันเข้ามาจากลุคชอครับโยนบอลมาแล้วก็บอลเนี่ยมันเลยโรนัลโดครับมาถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์โหม่งเข้าไปทำให้แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่สามสิบสี่นะครับซึ่งตัวประกบของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นผู้เล่นของลีดเนี่ยนะครับเอาแม็กไกวร์ไม่อยู่นะครับพยายามดึงแล้วพยายามรั้งแล้วนะครับแต่ด้วยความใหญ่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็มีการใช้ความดุดันใช้ความแข็งแกร่งเนี่ยแล้วก็มีการมงทำประตูกันเข้าไปทำให้แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ อย่างที่ว่ากันไปนะครับส่วนประตูที่สองครับเกิดขึ้นในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้าครับจากบรูโน่ เฟอร์นันเดส แมนยูเนี่ยได้ประตูก่อนหมดครึ่งแรกครับจากจังหวะที่จาดอนซานโชเนี่ยรับบอลจากลินเลิฟที่เติมขึ้นมานะซึ่งนัดนี้ลินเลิฟเนี่ยเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็ซานโชเนี่ยก็มีการหยอดเข้าไปครอสเข้าไปให้กับบรูโน่ที่วิ่งขึ้นมาในพื้นที่ตรงกลางในกรอบเขตโทษแล้วก็มงเข้าไปนะครับทำให้ทางแมนยูเนี่ยขึ้นนำ สองศูนย์ หลังจากใกล้หมดครึ่งแรกนะครับซึ่งทางเมสลินเย่ในจังหวะนั้นก็มันจ่อๆแล้วนะครับเซฟได้ค่อนข้างยากมากนะครับ จริงๆนาทีที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับแมนยูก็มีลุ้นประตูด้วยนะจากจังหวะที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเข้าชาร์จครับซึ่งมันเป็นจังหวะที่ทางบ็อกบาเนี่ยหนีตัวประกบจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนที่จะมีการเปิดลูกเรียดเนี่ยเข้าไปทางเสาไกลครับที่โรนัลโดวิ่งเข้าชาร์จแต่ว่า บอลเนี่ยนะครับมันก็ไปติดผู้รักษาประตูแบบน่าเสียดายครับเป็นจังหวะที่ชาร์จจ่อๆเลยนะแล้วก็น่าจะเป็นประตูนะครับก็เสียดายกันไปนะฮะซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราที่เป็นทีมเยือนเนี่ยเล่นได้ดีกว่าเจ้าบ้านนะครับมีจังหวะจะแจ้งมากกว่านะครับเกมรุกเกมรับดูดีกว่าอย่างชัดเจนซึ่งทางลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีโอกาสตอบโต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่จะแจ้งเท่ากับแมนยูเรานะครับ ส่วนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับลีดส์ยูไนเต็ดแก้เกมนะครับแล้วก็มาดุเดือดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยนะครับตัดบอลแบบแน่นๆเลยแม่นๆเลยนะครับเกมรุกก็ใส่หมดวิ่งเข้าเร็วนะครับแล้วก็เล่นเกมรุกแบบบ้าคลั่งนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังแตกต่างจากช่วงครึ่งแรกอย่างชัดเจนนะครับจนลีดเนี่ยได้ประตูในนาทีที่ห้าสิบสามครับซึ่งลีดกลับมาได้ค่อนข้างไวนะเป็นประตูตีไข่แตกซึ่งมันเป็นจังหวะของจูเนียร์ฟีโปเนี่ยที่แย่งบอลมาได้จากกลางสนามครับก่อนไหลบอลต่อให้กับโรดริโก้ เงยหน้ามองก่อนนะครับแล้วก็วางเท้าจากริมเส้น ด้านฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันข้ามหัวเดเคอาไปไปอยู่เสาไกลแล้วก็เป็นประตูที่แบบสวยสดงดงามเลยในจังหวะนั้นนะครับนะก็ยิงได้แบบดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นลูกยากด้วยลูกที่สวยงามมากๆก็ต้องได้รับคำชมกันไปสำหรับโรดริโก้ในประตูเกมนัดนี้ครับนาทีที่ห้าสิบสามเป็นประตูตีไข่แตกนะครับ ส่วนประตูที่สองเนี่ยนะครับมาอย่างต่อเนื่องครับนาทีที่ห้าสิบสี่ต่อเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแมนยูของเราเนี่ยเสียสมาธิอย่างรุนแรงแหละนะครับพอโดนเร็วนะครับตั้งสติยังไม่ได้ตั้งเกมยังไม่ได้ก็มาโดนลูกที่สองต่อทันทีนะครับก็ช็อกกันไปตามๆกันนะฮะซึ่งมันเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของทางลีดเนี่ยมาแย่งบอลจากบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเป็นจังหวะปั๊มบอลซึ่งมันก็ก้ำกึ่งในจังหวะนั้นครับบางคนก็มองว่าฟาวล์แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจว่าไม่ได้เป็นลูกฟาวล์แต่อย่างใดนะครับก่อนที่บอลเนี่ยจะมาถึงเจมส์นะครับแล้วก็กระชากบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษด้านซ้ายแล้วก็ซึ่งมีการโยกสักหนึ่งจังหวะนะครับก่อนที่จะเปิดลูกเรียดไปเสาไกลให้ราฟินญาที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยเข้าชาร์จไปก็ไม่เหลือครับ สองสอง ครับนะซึ่งในจังหวะการได้ประตูเนี่ยจริงๆแล้วผู้ตัดสินก็มีการเช็ค วี อาร์ ด้วยนะแต่อย่างที่บอกกันไปว่าก็ ในมุมมองของทางผู้ตัดสินเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินว่าเป็นการฟาวล์ในจังหวะของบรูโน่นะครับที่โดนไป ต่อมาครับนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยนะครับในระหว่างนั้นเนี่ย ลีดกับแมนยูแลกกันมันมากนะครับส่งกันไปส่งกันมานะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยแมนยูก็เฉียบคมมากกว่านะครับเฟร็ดที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแทนที่ปอบ็อกบาซึ่งในตอนที่มีการเปลี่ยนตัวเอาป็อกบาออกลินการ์ดออกเนี่ยลินการ์ดไม่เท่าไหร่ป็อกบาออกเนี่ยนะครับทั้งๆที่เล่นได้ดีเนี่ยโอ้ทำให้แฟนผีในตอนนั้นนะที่มีการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะฮะเอาเฟร็ดลงมาเนี่ยก็หัวเสียครับแล้วก็ไม่พอใจอย่างรุนแรงแต่นาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยนะครับพอเฟร็ดลงมา แล้วก็ทำประตูได้จากการที่แมนยูขึ้นเกมซึ่งในจังหวะประตูที่สามของแมนยูเนี่ยผมชอบวิธีการขึ้นเกมเลยนะโรนัลโดลงมาล้วงบอลแล้วก็แปะให้นะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการไหลต่อกันมาเรื่อยๆจนมาถึงที่เฟร็ดที่จังหวะนั้นเฟร็ดเนี่ยก็ยิงเข้าไปแบบเต็มแรงนะครับในพื้นที่แคบๆแบบนั้นแหละนะครับทำให้แมนยูขึ้นนำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองนะครับในจังหวะที่เฟร็ดยิงเข้าไปก็ทำให้มีการมองกันหลังเกมเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยสุดท้ายเนี่ยราล์ฟ รังนิกก็เป็นคนที่ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วนะครับนะและประตูสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่แปดสิบแปดนะครับเป็นประตูที่สี่ของแมนยูครับเป็นจังหวะที่แนวรับของลีดเนี่ยพลาดกับจับบอลพลาดแล้วก็โดนบรูโน่เนี่ยฉกบอลไปก่อนที่จะไหลให้กับอีลองกาที่เติมขึ้นมาแล้วก็ยิงโล่งๆกันเข้าไปนะครับไม่เหลือเลยนะฮะจบเกมแมนยูเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้สี่ประตูต่อสองด้วยกันเก็บสามแต้มได้แต่ว่าเป็นสามแต้มที่เหนื่อยนะครับในเกมนัดนี้นะครับภาพรวมก็อย่างที่บอกกันไปครับครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยมันสุดๆนะครับมีเรื่องราวให้ติดตามนาทีต่อนาทีเลยนะครับเป็นเกมแห่งคุณภาพเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะครับในเกมวันนี้นะ แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจที่ผมเพิ่มเติมกันหน่อยแล้วกันนะครับก็คือ ประตูแรกที่แมนยูได้เนี่ยนะครับมันมาจากลูกนิ่งนะแล้วก็เป็นลูกนิ่งที่เราถือว่ามีการถกเถียงค่อนข้างเยอะก่อนหน้านั้นนะว่าทำไมแมนยูเนี่ยได้มีโอกาสเล่นลูกนิ่งค่อนข้างเยอะแต่ทำไมไม่เกิดประตูเลยนะครับแต่ว่านัดเนี้ยเราได้เห็นแล้วนะกับการเล่นลูกนิ่งลูกคอร์เนอร์แล้วก็เปิดกันเข้ามาแล้วก็ได้ประตูจากลูกคอร์เนอร์ด้วยนะครับเออก็หวังว่าจะพัฒนากันต่อไปเพิ่มจำนวนการเล่นลูกนิ่งเข้ามานะครับเพิ่มจำนวนเรื่องของการทำประตูจากการเล่นลูกนิ่งนะเข้ามาอีกด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูก็อยู่อันดับที่สี่ครับตามมาก็คือเวสต์แฮมแข่งเท่ากันนะครับมีสี่สิบสองแต้มส่วนแมนยูมีสี่สิบหกนะครับส่วน chelsea นะครับแล้วก็ Liverpool เนี่ยแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับมีห้าสิบกับห้าสิบเจ็ดนะฮะซึ่ง Liverpool กับซิตี้เนี่ยไปไกลแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของแมนยูเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในโซนที่โอเคนะเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ก็มีโปรแกรมที่โหดรออยู่นะครับก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางอาร์เซนอลก็ยังแข่งน้อยกว่าตามที่เราได้เห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นรอดูกันด้วยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตารางคะแนนเหมือนกันอันดับตารางคะแนนเหมือนกันนะครับรวมทั้งท็อตแนมสเปอร์นะครับแล้วก็วูฟแฮมตันที่ตามๆมานั่นแหละนะครับโอเคครับนี่คือเรื่องแรกนะครับที่เอามาฝากกันเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับ และสำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า playmaker รุ่นพี่อย่างฮวนมาต้าเนี่ยคือนักเตะที่สนิทสนมที่สุดภายในทีมนะครับ โดยทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้มีการเปิดให้แฟนบอลเนี่ยส่งคำถามมาให้บรูโน่เฟอร์นันเดสได้มีการตอบกันนะครับ โดยมีประเด็นที่หลากหลายทั้งเรื่องของการทำประตูนะครับ เรื่องของนักเตะคนโปรดตลอดกาล เรื่องของนอกสนามอย่างเช่นอาหารจานหลักอะไรประมาณนั้นนะครับ รวมถึงเรื่องของเพื่อนซี้ภายในทีม ซึ่งบรูโน่เนี่ยก็กล่าวกันออกมานะครับว่า สำหรับฮวนมาต้าเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดภายในทีมแล้วนะครับ โดยมองว่าแข้งรายนี้ช่วยให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น พัฒนาทั้งในเรื่องของภายในสนามแล้วก็นอกสนามอีกด้วยนะครับ และอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจครับ โยงไปที่ในส่วนของเดียโกดาโลครับ เจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปอีกแบบระยะยาวนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือลงช่วยทีมให้เยอะ มากเท่าที่สุดที่ เท่าที่จะทำได้ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปครับ ผมเชื่อมั่นว่าผมเนี่ยสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสโมสรแห่งนี้ในฐานะแบ็คขวาได้ อย่างที่บอกครับผมต้องการอยู่ที่นี่อีกนาน แล้วก็ลงเล่นอีกมากมาย นั่นคือเป้าหมายหลักของผมกับทางสโมสรแห่งนี้ ตอนเนี้ยผมเนี่ยมีโอกาสลงเล่นมากขึ้น แล้วก็มันดีมากๆสำหรับผมอีกด้วยนะครับนะนี่คือเป้าหมายแล้วก็ความต้องการของนักเตะที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกันครับบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจหรือว่าบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากทีมเชอร์วูดนะครับ อดีตนักเตะแล้วก็กูรูฟุตบอลคนดังที่ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ Manchester United ในชุดปัจจุบันที่ต้องมีการ drop ตัวจริงหนึ่งรายเพื่อให้ทีมเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับ ทีมเชอร์วูดเนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์อย่างไรกันบ้าง ก็เน้นไปในเรื่องของแผงแนวรับหรือว่าเซนเตอร์คู่นะครับ เชอร์วูดเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องของคู่หูเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดอย่างเฮนรี่แม็กไกวร์ที่ทำได้ดีในยามจับคู่กับลินเดเลิฟนะครับ ซึ่งเมื่อเราพูดถึงราฟาเอลวารานครับเขากลับไม่ได้โดนตำหนิอะไรมากมายเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็เล่นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เขาเล่นแย่มากนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมสโมสร Manchester United นะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับคนที่ต้องการเล่นเกมรับตรงแนวครึ่งสนามนะครับ ส่วนราฟาเอลวารานเนี่ยก็ต้องเล่นแบบนั้นเช่นเดียวกันด้วย ซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เข้าขากันได้เลยนะครับ และตอนที่ลินเดเลิฟเนี่ยลงเล่นในเกมที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูก็ทำได้ดีขึ้นมากนะครับ พวกเขาเนี่ยดูดีขึ้นด้วยการใช้สองคนนั้นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลินเดเลิฟคู่กัน มันเป็นเรื่องของการจับคู่ของคู่หูที่เหมาะสมครับ หลังจากนี้คงเป็นเรื่องของผู้จัดการทีมที่จะต้องทำให้มันดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะ drop ผู้เล่นคนที่เคยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกแล้วก็บอลโลกออกจากทีมบ้างนะครับ นี่คือมุมมองของทางชิมชอบูดที่มีการแนะนำว่าให้ราล์ฟ รังนิก กล้า drop ราฟาเอลวารานหน่อยนะครับ แล้วเรามากันในเรื่องของดีแคนไรท์กันบ้างนะครับ ในมุมมองของแกรี่พาลิสเตอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตปราการหลังของ Manchester United เนี่ยออกมากระตุ้นให้แมนยูของเราเนี่ยมีการทุ่มเงินซื้อดีแคนไรท์กองกลางตัวเก่งของทางเวสต์แฮมเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดให้ได้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องมองหาตัวเลือกอื่นๆที่ถูกกว่านี้แล้วนะครับ ซึ่งบทวิเคราะห์ภาพรวมสรุปมาให้ออกมาอย่างไรกันบ้างในมุมมองของแกรี่พาเลสเตอร์นะครับ พาเลสเตอร์เนี่ยบอกว่าเวลานี้ครับผมคิดว่านักเตะหลายรายคิดหนักเกี่ยวกับการย้ายมาร่วมทีม Manchester United ครับเพราะว่ารู้ถึงปัญหาภายในทีมที่เกิดขึ้น คุณเนี่ยต้องมีเป้าหมายสูงเอาไว้นะครับผมคิดว่าดีแคนไรท์เนี่ยพิสูจน์ตัวเองแล้วในช่วง สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมากับทางเวสต์แฮมแล้วก็กับทางทีมชาติอังกฤษนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้ดีมากขึ้นแค่ไหนนะครับซึ่งนอกจากนี้เขาไม่ได้ทำแค่ในบทบาทของการครอบครองบอลแดนกลางเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังสามารถทำประตูได้ด้วยแล้วก็มีความกระหายในการทำงานหนักด้วยคุณภาพที่แท้จริงในเกมของเขานะครับถ้าเกิดดีแคนไรท์เนี่ยอยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูต้องการเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมผมจะทำทุกอย่างเพื่อดึงเขาเนี่ยมาอยู่กับสโมสรให้ได้นะครับ และนอกจากนี้ครับก็เป็นมุมมองของ เอ็ม อี เอ็น กันบ้างในดีลของ ดีแคนไรท์นะครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยได้มีการเปิดให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาถามคำถามนะครับแล้วก็จะมีนักข่าวภายในสื่อของ เอ็ม อี เอ็น หรือว่าสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยจะมีการไล่ตอบนะครับคำถามที่น่าสนใจมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับฟังกันนะครับซึ่งเรื่องแรกเนี่ยนะครับที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น ต่อไปก็คือเรื่องของที่แฟนบอลเนี่ยโยงไปในส่วนของ ดีแคนไรท์ครับซึ่ง ดีแคนไรท์เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะย้ายมา Manchester United ในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการแสดงความมั่นใจครับว่า ดีแคนไรท์เนี่ยสนใจที่จะย้ายมา Manchester United นะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะมีทีมไหนเนี่ยกล้าทุ่มในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ซึ่งบทวิเคราะห์เนี่ยมีการอธิบายออกมาครับว่าประเด็นที่ว่าแมนยูเนี่ยควรที่จะเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไปซื้อกองกลางเพิ่มสองรายเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแมวมองของทีมนะครับว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหนแมนยูเนี่ยอยากได้ดีแคนไรท์และดีแคนไรท์เนี่ยก็สนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูด้วยเขาจึงเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆแล้วก็ถูกจับตามองมากกว่าสามปีแล้วนะครับนะ ส่วนเรื่องที่สอง แผนการเกี่ยวกับอนาคตของเจมส์การ์เนอร์ เบรนดอนวิลเลียม ฟากุนโด อามัดเยลโลเนี่ยหรือว่าดาวรุ่งที่น่าสนใจที่จะโดนดันขึ้นมาเนี่ยมีแผนการไหม แมนยูวางโครงสร้างอย่างไรนะครับซึ่งดูแล้วเจมส์การ์เนอร์เนี่ยมีความต้องการที่จะโดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ดูแล้วผลงานดีในระหว่างการยืมตัวก็มีโอกาสอยู่นะครับส่วนทางเบรนดอนวิลเลียมนะครับที่อยู่ตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยก็อาจจะใช้โอกาสที่แบ็กทั้งสองข้างของแมนยูเนี่ย ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยอาจจะเบียดขึ้นมาเป็นตัวเลือกลำดับสูงของสโมสรก็ได้เหมือนกันนะครับ ในรายของอามัดเยโลแล้วก็ฟากุนโดเนี่ยต้องรอดูกันครับว่าผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนยูเนี่ยจะมีการวางแผนการใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์อย่างไรเกี่ยวกับสองดาวรุ่งสองแนวรุกสองรายนี้นะครับในช่วงซีซั่นหน้าแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยคือแผนงานระยะยาวของแมนยูอยู่แล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แฟนบอลถามกันเข้ามาก็คือเรื่องของกองหน้าแล้วก็กองกลางมีโอกาสที่แมนยูจะซื้อไหมแล้วก็รายดังกล่าวเนี่ยจะเป็นใครซึ่งทางแฟนบอลก็โยงไปที่ดาวินนูเนสของเบนฟิก้าเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ดาวินนูเนสเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกของแมนยูหรือเปล่าซึ่งก็มีการตอบคำถามไปครับว่าเป้าหมายเบอร์ต้นๆของแมนยูเนี่ยยังคงเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่แมนยูเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจแข้งรายนี้แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายที่แมนยูจะไปเซ็นสัญญานะครับเพราะว่ามีหลายทีมให้ความสนใจเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ฮาแลนด์มีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าถามว่ามีตัวเลือกนอกเหนือจากนี้ไหมนะครับมีแน่นอนครับเพราะว่าแมนยูสโมสรระดับเนี้ยเขาก็ต้องมี list รายชื่อหลายๆนักเตะที่อยู่ในเป้าหมายที่ให้ความสนใจนั่นแหละคงไม่เล็งแค่เป้าหมายเพียงแค่คนเดียวหรอกนะครับไม่ได้ฮาแลนด์ก็อาจจะเป็นคนอื่นๆนะครับที่ผลงานดีเหมือนกันแล้วก็เรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆก็น่าจะเหมาะเจาะเหมาะสมกับสโมสรก็ ต้องมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของเป้าหมายนะครับนะสุดท้ายนะครับที่แฟนบอลถามนักข่าวของ เอ็ม บี เอ็น เนี่ยก็คือเรื่องของภายในห้องแต่งตัวครับมันมีปัญหาจริงไหมซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือทั้งราล์ฟ รังนิกทั้งนักเตะเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับกระแสข่าวลือพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข่าวเหล่านี้ที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเป็นข่าวกอสซิปเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวที่โยงไปในเรื่องของการเรียกยอดไลค์ยอดติดตามในโซเชียลส่วนตัวซะมากกว่านะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องกรองกันในเรื่องนั้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข่าวกอสซิปทั้งหมดเลยนะครับมันไม่สามารถยืนยันได้ส่วนมุมมองของทางพอลเมอร์สันนะครับที่ได้ออกมาปกป้องแฮร์รี่แม็กไกวร์หน่อยนะครับหลังจากที่ แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นอย่างหนักในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งพอลเมอร์สันเนี่ยมองว่าเหตุผลที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเป็นเพราะว่า Manchester United เนี่ยยังขาดกองกลางที่มาช่วยเกมรับนั่นเองนะครับโดยพอลเมอร์สันเนี่ยกล่าวว่าถ้าคุณคือมิดฟิลด์ตัวรับครับคุณต้องยืนอยู่หน้ากองหลังเพื่อช่วยแผง back four นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยสนใจหรอกว่าคุณเนี่ยจะเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังต้องวิ่งไปมาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เปิดพื้นที่รวมทั้งช่องว่างมากมายแบบนี้คุณก็จะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมเนี่ยรู้สึกเสียใจกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตอนนี้อีกด้วยนะครับที่แมนยูเนี่ยยังไม่มีมิดฟิลด์เชิงรับที่ดีพอนะครับ ส่วนข่าว gossip อื่นๆที่โยงกันไปเนี่ยก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามรายงานข่าว gossip ออกมาจากมิลเลอร์ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่า ทาง Manchester United เนี่ยพร้อมปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมไปนะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยก็คือถ้าเกิดแมนยูไม่สามารถคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้ในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ย ก็อาจจะทำให้การปล่อยหรือว่าการย้ายโรนัลโดเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้สูงมากๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับปลายทางเนี่ยก็ตอนนี้มีข่าวร้อนแรงว่าจะเป็นเปเชนะเปเชมีโปรเจกต์ที่ จะดึงโรนัลโดไปร่วมเล่นกับ Lionel Messi นะครับ ส่วนข่าว gossip อื่นๆครับโยงไปในเรื่องของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับกองกลางตัวเก่งของลาซิโอ มีข่าวมาอีกแล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีการส่งแมวมองไปเช็คดูฟอร์มมิเลนโควิชในเกมที่ลาซิโอบุกไปเจอกับทางปอร์โตแล้วก็แพ้ไป สองหนึ่ง นะครับซึ่งกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ยังเหลือสัญญากับทางลาซิโออีกสองปีด้วยกันนะครับแต่ว่าอนาคตของเขาเนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงกันอีกแล้วนะครับเรื่องของการที่มีโอกาสการย้ายทีมนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยที่ต้องการกองกลางรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะมีการมองหามิดฟิลด์ตัวท็อปๆถ้าเกิดไม่ได้พวกเดแคนไรท์หรือว่าตัวท็อปๆที่พวกเขาต้องการเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายมาให้ความสนใจเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชอีกครั้งก็ได้นะครับ แมนยูเป็นข่าวกับซาวิชเนี่ยมาบ่อยครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่ารอบเนี้ยน่าจะจริงจังเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือต้องการกองกลางรายใหม่ แล้วก็แมนยูต้องไปแย่งกับ Real Madrid ที่ให้ความสนใจและแถมทั้งค่าตัวของมิเลนโควิชซาวิชเนี่ย มันก็เยอะด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านยูโรครับนะนี่คือข้อมูลออกมานะในเรื่องของเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้ง ส่วนเรื่องของฟาบิโอ คาวาโยนะครับ ดาวรุ่งจากทางฟูแล่มแล้วก็เคยเป็นข่าวกับ Liverpool มาแล้วนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าดีลล่มไปก่อนนะฮะล่าสุดเนี่ยแมนยูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจเกี่ยวกับ ดาวรุ่งรายนี้อีกด้วยนะครับนะ ซึ่งแมนยูเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มนะครับในเกมที่ฟูแล่มทำศึก เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ทางแมนยูเนี่ยก็รู้สึกประทับใจเกี่ยวกับฟอร์มดาวรุ่งรายนี้แต่ก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าตัวเต็งยังคงเป็น Liverpool ที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วก็เคยเกือบคว้าตัวทางดาวรุ่งรายนี้ได้สำเร็จอีกด้วยนะครับก็โอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ